สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรบินสันเชียงใหม่นะครับ ดูท้องฟ้าด้วยนะ โอ้โห วันนี้สดใสมากเลย ท้องฟ้าสดใสมากเลย ฟ้าสีครามเนาะ วันนี้แดดแรง แดดแรงจริงครับวันนี้ครับ แดดแรงจริง แดดร้อนมากเลยทีเดียว ไม่มีฝน มีเมฆสีขาวเป็นหย่อมๆ นะครับเนี่ย เมฆสีขาวเป็นหย่อมๆ ดูสวยงามแปลกตาเลยครับเมฆเนี่ย แต่ทางเนี้ย ทางนี้โล่งๆ เนาะ แต่ทางเนี้ยมันจะมีเมฆขาวๆ นะครับนะ เป็นก้อนๆ เป็นหย่อมๆ เนาะ โอ้ สีสันสดใสมากเลย สวยงามครับ สวยงาม นี่ครับ พามาชมเมฆสีขาว ก็มีเมฆดำนิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นสีขาวเนาะ ท้องฟ้าสดใสมากเลยทีเดียวนะครับผม แดดเปรี้ยงเลยแหละ แดดเปรี้ยงเลย เรียกว่าร้อนเลยแหละวันเนี้ย ไม่รู้ว่าตอนบ่ายๆ เย็นๆ จะมีฝนตกลงมาหรือเปล่านะครับ คือหลายวันที่ผ่านมานะมีแต่ฝนตกครับเนาะ ฝนตกต่อเนื่องหลายวันไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดดเลย แล้วก็ท้องฟ้าจะถูกปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำตลอดนะครับ เป็นเวลาหลายวันที่ผ่านมาเนาะ มีวันนี้ครับแดดออกเนาะ ฝนไม่ตกนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมาก มีเมฆนิดหน่อยนะครับ เมฆไม่เยอะนะครับ นิดหน่อย